สอนเจ้าภาพเขาก็มากราบได้เลยโยม เดี๋ยวสวดมนต์จะ เข้ามาใกล้ๆกันนะเก้าอี้ก็มีนั่งจัดเจ้าภาพเข้ามาใกล้ๆลูกเดี๋ยวให้ลูกเณรแต่งตัวเสร็จให้พระครูพัดเป็นคนตกแต่งลูกเณรจะได้ฟังเทศน์ด้วยนะจัดแต่งให้แต่งตัวเสร็จแป๊บ เล่นทั้งคาราบาวเล่นทั้งกาแฟไปน้ำร้อนน้ำร้อน ถ้าดูแลดูแล เอาสักครึ่งแก้วหรือจะเอาไป เอาพวก เทศ จับเดียว ครับ ผมพา
เอาไหวไหว เหมือนเราตอนเป็นหนุ่มมาโยมเขาทำอะไรไหว
มากเลย
วางเลยนะ เอาที่เก็บวางเลย